สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ โอ้ มีคนมาช่วยแล้วครับ มาช่วยป้าอรหว่านข้าวแล้วเด้อคุณ เอฟ ซี ไปน้อย นี่ก็ลูกสาวคนโตนะครับ มาหว่านข้าวช่วยแม่ แล้วก็ลูกเขยพี่น้องด้วยนะ น้ำก็ยังเยอะอยู่นะครับคุณ เอฟ ซี นี่ก็ป้าอรนะครับ หว่านข้าวนาตมพี่น้องเอ้ย เขาว่าหว่านข้าวนาตมเนาะ หว่านตมพี่น้อง หว่านข้าวนาตมนะครับ อ่ะน้องลีโอ เป็นผู้ตรวจงาน อะไรอะลูก เดินตรวจงานเหรอลีโอ เดินดูแม่หว่านข้าวเหรอ ไปช่วยแม่หว่านเร็ว ไม่ใช่กินเป็นอย่างเดียวนะ โอ้ป้าอรมีผู้ช่วยอะเนาะมื้อนี้ คือสิแล้วว่าอยู่ดอกก็มีผู้ช่วยปานนี้ มีผู้ช่วยสองคน มาดูลุงเสือนะครับ ปั่นนา จะเสร็จไหมวันนี้ ก็อีกประมาณสามล็อกนะครับ ปั่นก็เสร็จ แล้วก็หว่านก็เหลืออีกประมาณ สามล็อกสี่ล็อกนะฮะ ก็เสร็จ นี่ก็ลุงเสือนะครับกำลังปั่นนาอยู่นะครับ ก็คงเสร็จวันนี้นะครับ เขียดอีโมครับ เห็นไหมลูกเขียดเนี่ยเห็นไหม เออร้องทำไม ล็อกนี้ก็เสร็จแล้วนะครับคุณ เอฟ ซี ก็ล็อกโน้นเนาะ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือล็อกนี้อีกสามล็อกก็เสร็จ ปั่นวันนี้ ฝนมาแล้วลุง คือมืดมาแล้วว่าฝน
นะ หาไปหนึ่งมาก
โอ้ กบละเกียดเนาะ เห็นกระโดดอยู่นะครับคุณ เอฟ ซี เมื่อกี้เห็นกบเนาะกบละเกียดนะ